ก็เฝ้ารอคอย ว่าส่งเก่ารับใหม่ ก็จะเป็นช่วงที่จะส่งความสุขให้กันและกัน ก็คือส่งบัตรอวยพร สคส ส่งความสุขแบ่งปัน บางคน ก็น่าเห็นใจ ทั้งๆที่มีความทุกข์เช้า ทุกสาย ทุกบ่าย ทุกเย็น ทุกกลางค่ำ ทุกกลางคืน คือหาความสุขได้ไม่ได้ แต่พอถึงช่วงเทศกาลอย่างนี้ก็จะมีความสุข ที่จะเฉลี่ยแบ่งปัน ให้กับบุคคลผู้อื่นด้วย แต่ว่าในทางพระพุทธศาสนานั้นท่านสาธุชน พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มีเหตุมีผลมีต้นมีปลาย มีที่มามีที่ไป ฉะนั้นคนที่จะมีความสุข ก็จะต้องมีเหตุ คนที่จะมีความทุกข์ก็มีเหตุ นั้นในวันนี้อาตมา ก็อยากจะนำเหตุ เพื่อจะทำให้ชีวิตของเรานั้นมีความสุขมีความเจริญ มีความปลอดภัย ฉะนั้นในช่วงส่งปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็จะทำให้เราได้มาพิจารณา โดยหลักง่ายๆก็คือเป็นช่วงเวลาที่เรา จะทบทวนความหลัง ระวังความผิด เตือนจิตตนเอง เร่งทำความดี นี่คือสิ่งที่เราจะต้องคิด สิ่งที่เราจะต้องพิจารณาในช่วง เวลาที่จะส่งปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ทบทวนความหลังเพื่อ ที่เราจะได้รู้ว่า ชีวิตที่ผ่านมาของเรานั้นเป็นอย่างไร มีกำไรหรือว่าขาดทุน เหมือนห้างร้านบริษัท ทั้งหลายทั้งมวลเมื่อถึงช่วงปลายปี ก็จะมีการสำรวจตรวจดูงบดุล ของห้างร้านของบริษัทของหน่วยงานขององค์กรต่างๆว่าการดำเนินการปีที่ผ่านมา เป็นอย่างไรดูรายรับ ดูรายจ่ายดูรายเหลือ ว่ารายรับกับรายจ่ายเป็นอย่างไร ถ้าหากว่ารับ น้อยกว่าจ่าย ก็แสดงว่าขาดทุน นะแต่ถ้ารับแล้วมันมากมีรายเหลือก็แสดงว่ามีกำไร แต่ถ้ารับกับจ่ายเท่ากันก็เท่าทุน แต่ทีนี้การแม้ว่ารายรับกับรายจ่ายจะเท่ากันก็ตาม ผู้รู้ทั้งหลายปราชญ์ทั้งหลาย ก็จะต้องมาคิดทบทวนว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้น คือรับกับจ่ายเท่าๆกันก็ถือว่าขาดทุน เพราะว่าต้องเสียกำลังเสียเวลาเสียโอกาสต่างๆ ฉะนั้นก็เพื่อเป็นการทบทวนความหลัง ทบทวนดูสิ่งที่ผ่านมา ชีวิตของคนเราก็เหมือนกัน วันเวลาที่ล่วงเลยผ่านไปแต่ละวันแต่ละสัปดาห์แต่ละเดือน หลายเดือนผ่านมา เรามองย้อนดูว่า ชีวิตของเรานั้นเป็นอย่างไร เรามีดีเรามีชั่ว เราทำดีเราทำชั่ว บาปบุญคุณโทษต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา อะไรมากกว่ากัน การทำการพูดการคิดของเราการดำเนินชีวิตที่ผ่านมา ถ้าหากว่าทำเสียมากกว่าทำได้ คือทำชั่วมากกว่าทำดี ชีวิตก็ขาดทุน ทำดีทำชั่วคละเคล้ากันไปก็ยังว่าขาดทุน ฉะนั้นเราก็จะต้องมาตรวจดูความดีความชั่วในตัวของเรา หลังจากตรวจดูตัวดีตัวเรียกว่าทบทวนความหลังเพื่อเราจะได้ระวังความผิด เพราะความชั่วความผิดทำให้ชีวิตเราเศร้าหมอง เราจะได้รีบเร่งกระทำคุณงามความดี เตือนจิตตนเอง การที่จะให้คนอื่นมาเตือนไม่เหมือนตัวเราเตือนตัวเรา บัณฑิตท่านกล่าวว่าตนเตือนตนของตนให้พ้นผิด ตนเตือนจิตตนได้ใครจะเหมือน ตนเตือนตนเตือนไม่ได้ใครจะเตือน ตนแช่เชือนใครจะเตือนให้ป่วยการ เพราะฉะนั้นเราต้องมาเตือนตัวเรา พิจารณาตัวเรา เร่งทำความดี นี่นี่คือช่วงก่อนหน้าที่มันจะส่งปีเก่า ก็ให้เราทบทวนอย่างนี้ และที่นี้เมื่อถึงปีใหม่ เราจะทำอย่างไร ฉะนั้นท่านสาธุชนผู้เจริญทั้งหลาย ปีใหม่ที่จะมาถึง อาตมาขอฝากหลักธรรม สำหรับการดำเนินชีวิตของทุกผู้ทุกคนทุกรูปทุกนาม เพื่อจะทำให้เราสามารถหาความสุขความเจริญรุ่งเรืองในปีต่อไปได้อย่างสมบูรณ์ หลักการหลักธรรมที่จะนำไปประพฤติปฏิบัติในปีหน้า อาตมาขอฝากหลักธรรมที่จะปฏิบัติง่ายๆว่า หนึ่ง ทำบุญเป็นประจำ สอง ดำเนินชีวิตด้วยปัญญา สาม เพียรฆ่ากิเลส สี่ ขจัดเหตุแห่งความมัวเมา ห้า ไม่ถือเอาแต่ได้เห็นแก่ตัว หลักการตรงนี้พระผู้มีพระภาคได้ทรงตรัสเอาไว้เป็นบทบาลี คือคุณธรรมเพื่อความสวัสดี มีบทบาลียืนยันว่านานยตระโพชฌาตปสา นานยตระอินทริยสังวรา นานยตระสัพพนิสสักคา โสถิงปัสสมิปานินัง เราตถาคต มองไม่เห็นความสวัสดี ความปลอดภัย ของสัตว์ทั้งหลายอื่นใด นอกไปจากปัญญาเครื่องตรัสรู้ นอกไปจากความเพียร เป็นเครื่องแผดเผากิเลส นอกไปจากการสังวร สำรวม อินทรีย์ทั้งหลายทั้งปวง และนอกไปจากการเสียสละทั้งหลายทั้งปวง นี่คือหลักธรรม ที่บุคคลใดนำไปประพฤติปฏิบัติ ชีวิตของบุคคลผู้นั้นก็จะมีความโชคดี มีความปลอดภัย ฉะนั้นในปีใหม่ ก็ขอให้ญาติโยมได้มาสำรวจตรวจตัวเอง ทบทวนความหลังระวังความผิด เตือนจิตตนเองเร่งทำความดี ปีใหม่ปีนี้ ขอฝากท่านสาธุชนให้ทำบุญเป็นประจำ เพราะว่าบุญเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด สำหรับชีวิตของมนุษย์เรา เรามีโอกาสได้กำเนิดเกิดมาเป็นมนุษย์ เพราะอาศัยบุญนำมา หากว่าเราขาดแล้วซึ่งบุญ เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้มา กำเนิดเกิดอยู่ในโลกมนุษย์ คนที่มี บาปมีอกุศลนำ ชีวิตก็จะมีแต่ทางตกต่ำ ไปเป็นไปตกนรกไปเป็นเปรต อสุรกาย ไปกำเนิดเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน นั่นคืออกุศลนำ แต่ที่เราได้มาเกิดเป็นมนุษย์นี่เพราะบุญนำ แต่ว่าบุญที่นำพาเรามากำเนิดบนโลกมนุษย์ ทุกคน ท่านสาธุชน เรามีต้นทุน เรามีบุญเดิม มาไม่เท่ากัน คือเรามีต้นทุนเรามีบุญเก่า มาไม่เท่ากัน คนที่เขามีต้นทุนบุญเดิมมามาก กำเนิดเกิดมาบนโลกใบนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเขามีความเพียบพร้อมมีความสมบูรณ์ รูปร่างหน้าตาเป็นหญิงเป็นชายได้สัดส่วน และได้อะไรก็ได้แต่ของดีมีอะไรก็มีแต่ของดี มีลูกมีหลานว่านอนสอนง่ายบอกฟังสั่งเชื่อ ไม่ดื้อดึงไม่ดื้อด้านไม่ดื้อรั้น ไม่เป็นช้างเหลือขอไม่เป็นจระเข้ขวางคลอง ไม่เป็นก้างขวางคอ มีลูกมีหลานก็บอกฟังสั่งเชื่อนี่เพราะอะไรเพราะบุญนำพา แต่ถ้าลองอกุศล หรือว่าบุญที่เรานำมามันน้อย เราเกิดมารูปร่างก็อาจจะไม่สมประกอบ รูปร่างก็อาจจะไม่สวยงามเหมือนกับคนที่เขามีบุญ และได้อะไรมีอะไรก็ได้ของที่ไม่ค่อยที่จะสมประกอบกับเขา อาจจะมีลูกก็ไม่ได้ดังตัวมีผัวก็ไม่ได้ดังใจ มีลูกก็เสียมีเมียก็ชั่วมีสามีก็เลว ทำมาหากินก็ยากฝืดเคืองนั่นเพราะอะไรเพราะบุญเรา ฉะนั้นตรงนี้แหละท่านสาธุชนบุญเป็นสิ่งที่เราจะต้องกระทำจึงจำเป็นจะต้องทำเป็นประจำทีนี้บุญที่เราจะทำเป็นประจำนี่มีบุญอะไร หนึ่งบุญประจำวัน สองบุญประจำเดือน สามบุญประจำปี และสี่บุญกรณีพิเศษ บุญประจำวันนี่เราทำยังไงคือทำทุกวัน โอกาสที่เราจะทำบุญทุกวันก็คือ ให้ทานก่อนกินถือศีลก่อนไปทำใจก่อนหลับก่อนนอนเนี่ยทำทุกวัน ตื่นเช้าขึ้นมาก็มองหาช่องทางว่า ทำอย่างไรเราถึงจะแบ่งปัน ทรัพย์สินเงินทองให้กับคนที่อยู่ใกล้ชิดติดกัน หรือว่าใครที่เราควรจะแบ่งปัน ฉะนั้นเพื่อเป็นการกำจัดความตระหนี่ในจิตใจของเรา การให้ทานจะทำให้เรามีอยู่มีกินไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนจะไม่ต่ำกว่าคนเราจะไม่จนกว่าใคร เพราะอาศัยผลแห่งทาน แล้วก็รักษาศีล คนที่มีศีลท่านสาธุชนญาติโยม ศีลที่เรารักษาดีแล้วนั้นจะทำให้เราเป็นคนมีศักดิ์ศรีกลายเป็นคนศักดิ์สิทธิ์ คนที่มีศีลเนี่ย เวลา ไปไหนมาไหนเขาก็จะให้ความเคารพให้ความยำเกรง ซึ่งผิดแผกแตกต่างกับคนที่ไม่มีศีล บางครั้งบางทีต่อหน้าเขาอาจจะเรียกคุณเรียกท่าน แต่พอลับหลังเขาก็เรียกอ้ายเรียกอีเพราะไม่มีศีล พระเจ้าประสงค์ก็เหมือนกันถ้าไม่มีศีลญาติโยมยกมือไหว้แล้วต่อหน้าลับหลังบางคนต้องล้างมือ ฉะนั้นศีลจึงเป็นเครื่อง ที่จะทำให้คนเรามีศักดิ์ศรีกลายเป็นคนศักดิ์สิทธิ์ และต่อมาก็ทำจิต ก่อนหลับก่อนนอน ก่อนที่เราจะหลับจะนอนเราก็ต้องมีโอกาสที่จะไหว้พระสวดมนต์ ไหว้พระสามผลสวดมนต์สามบท หนึ่งกำหนดจิตสามนาที แผ่เมตตาไมตรีสักสี่กรอบ ใครทำได้อย่างนี้ชีวิตจะมีแต่ความสุขความเจริญ ก็มีพระพุทธรูปอยู่ที่บ้าน มีห้องพระ หรือไม่มีพระพุทธรูปไม่มีห้องพระก็เอาหมอนซึ่งเป็นสิ่งที่สูง แล้วก็ตั้งใจกราบให้ได้สามผลสวากสุปฏิปันโนสวากขาโต อรหังสัมมาสวากขาโตสุปฏิปันโนกราบพระพุทธกราบพระธรรมกราบพระสงฆ์สามผล แล้วก็นั่งลงสวดมนต์สามบทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ถ้าใครสวดได้ทุกวันคนนั้นจะไม่จน ยิ่งสวดได้มากก็ยิ่งจะรวยมาก ฉะนั้นตรงนี้ท่านสาธุชนพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณจะเกื้อหนุนทำให้ชีวิตอยู่อย่างอบอุ่นมีความสุข ฉะนั้นไหว้พระสามผลสวดมนต์สามบท นั่งกำหนดจิตสามนาที ปล่อยความวางความรู้สึก ทั้งที่เป็นในอดีตก็อย่าไปเหนี่ยวเอามาคิด สิ่งที่เป็นอนาคตก็อย่าไปกำหนดดึงเอามาคิดให้เราปล่อยวางกำหนดรู้ดูอยู่ที่จิตของเรา เมื่อจิตไหลก็ให้รู้ดูที่จิต หลงครุ่นคิดก็ให้รู้ดูเข้าไว้ เมื่อจิตเผลอก็ให้รู้ดูเข้าไป ผลสุดท้ายมีแต่รู้กูไม่มี พิจารณารู้เท่าทันจิตใจของเรา อย่างน้อยๆคืนละสามนาที ห้านาที สิบนาที ก็เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ยังไม่สายเกินแก้ ยังไม่แก่เลยแกง เรายังมีโอกาสที่จะเริ่มต้นชีวิต เริ่มต้นความดีปีใหม่ และฉะนั้นตรงนี้คือไหว้พระสามหน สวดมนต์สามบท นั่งกำหนดจิตสามนาที แล้วก็แผ่เมตตาไมตรี ตั้งความรัก ความปรารถนาดี ต่อคนและสัตว์ทั้งหลาย ด้วย ด้วยความรู้สึก ที่เราปรารถนาให้เขามีความสุขเอาสี่กรอบ กรอบที่หนึ่งก็คือขอให้ตัวเรา มีความสุข อย่ามีเวร อย่ามีภัย อย่ามีความทุกข์ อย่ามีความเดือดร้อน ประการที่สองก็ขอปรารถนาให้คนที่เรารักที่สุด อาจจะเป็นพ่อเป็นแม่ จะเป็นสามีภรรยา จะเป็นลูกเป็นหลาน คนใดก็ตามที่เรารัก เราก็ปรารถนาขอให้มีความสุข อย่าได้มีความทุกข์ อย่ามีเวร อย่ามีภัย และก็ปรารถนาขอให้เพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายกับเรา เพื่อนร่วมโลกของเรา ที่เราเกิดมาร่วมโลกด้วยกันเนี่ย ทุกคนก็ขอให้เขามีความสุข อย่าได้มีเวร อย่าได้มีภัย อย่าได้มีความเดือดร้อน อย่าได้มีความทุกข์ ขอให้มีความสุขกายสุขใจ จนกระทั่งสุดท้ายกรอบที่สุดท้ายนี้สำคัญที่สุด นั่นก็คือปรารถนา ขอให้คนที่มันคิดร้าย ศัตรู ที่เขาไม่มีความปรารถนาดีต่อเรา ก็ขอให้เขามีความสุข ถ้าเราสามารถทำได้อย่างนี้ชีวิตของเราจะมีความสุข มีความราบรื่น และฉะนั้นนี่คือเป็นการสร้างบุญประจำวัน ทำทุกวัน ให้ทานก่อนกิน ถือศีลก่อนไป ทำจิตทำใจ ก่อนหลับก่อนนอน ไหว้พระสามหน สวดมนต์สามบท นั่งกำหนดจิตสามนาที แผ่เมตตาไมตรีสี่กรอบ อันนี้ทำบุญเป็นประจำวัน ทีนี้ถ้าหากว่าไม่ได้ทุกวัน ก็กำหนดเอาบุญประจำเดือน บุญประจำเดือนทำอย่างไร ถ้าเป็นชาวพุทธท่านสาธุชนก็จะมีกำหนดเอาวันพระ แต่วันพระเดือนหนึ่งก็มีสี่วันพระแปดค่ำพระสิบห้าค่ำขึ้นแรมแปดค่ำแรมสิบห้าค่ำก็คือเอาวันพระ วันธรรมดาเราอาจจะหลงไปลืมไปอ่ะก็กำหนดเอาเป็นวันพระ หรือหากไม่เช่นนั้น ซึ่งเรามาอยู่ในดินแดนอันศิวิไลแห่งนี้ เดี๋ยวนี้หลายคนก็ ไม่ได้กำหนดรู้ว่าวันพระไปหยุดอยู่วันไหนแล้วล่ะ ก็จะมากำหนดเอาวันอาทิตย์ ก็เอาอย่างนั้นก็ได้ เราอาจจะเปลี่ยนความรู้สึกตรงนี้ว่าเออ พอถึงวันอาทิตย์ครั้งหนึ่งเนี่ยก็ให้ถือว่าเป็นวันสำคัญสำหรับชีวิตของเรา วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เราอาจจะหลงไปลืมไป แต่พอถึงวันอาทิตย์ต้องตั้งจิตแล้วล่ะว่าเราจะให้ทานก่อนกิน เราจะถือศีลก่อนไป เราจะทำใจก่อนหลับก่อนนอน ด้วยการไหว้พระสามหนสวดมนต์สามบทนั่งกำหนดจิตสามนาทีแผ่เมตตาไมตรีสี่กรอบก็คือทำเฉพาะวันอาทิตย์ให้เข้มข้นขึ้นมาอันนี้เป็นบุญประจำเดือน หรือถ้าบุญประจำเดือนยังบกพร่องอีก อาจจะหลงจะลืมไป เราก็เอาบุญประจำปี บุญประจำปีที่มันมีความสำคัญ เกี่ยวเนื่องเรื่องกับพุทธศาสนาในชีวิตของเราเช่นวันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชาวันเข้าพรรษาวันออกพรรษา ซึ่งเป็นวันที่มีความสำคัญวันอย่างนี้โยมจะต้องหาโอกาสให้ทานก่อนกินถือศีลก่อนไป ทำใจก่อนนอนไหว้พระสามหนสวดมนต์สามบทนั่งกำหนดจิตสามนาทีแผ่เมตตาไมตรีสี่กรอบเราจะต้องทำให้ได้ในในทุกวันสำคัญซึ่งวันหนึ่งปีหนึ่งมีครั้งเดียวอย่างนี้เรียกว่าบุญประจำปี แต่ที่นี้บุญกรณีพิเศษ บุญกรณีพิเศษนี้ก็หมายความว่า บุญที่ญาติโยม คิดขึ้นแล้วก็ทำเป็นกรณีพิเศษ เช่นโยมพ่อโยมแม่ก็มีลูกมีหลานก็มากำหนดกันว่าช่วงหลังปีใหม่แล้วนะ เออเราจะทำบุญกันสักครั้งหนึ่งมีลูกมีหลานอาจจะไปทำกิจการงานอยู่ต่าง รัฐต่างเมืองมีโอกาสก็ติดต่อกันมาแล้วก็มาร่วมกันทำบุญอยู่ใกล้วัดไหนรู้จักพระวัดไหน โยมก็นิมนต์พระสงฆ์วัดนั้นไป เจริญพระพุทธมนต์และก็ถวายภัตตาหารเพลแด่พระเจ้าประสงค์แล้วหลังจากที่พระเจ้าประสงค์ได้มีโอกาสได้เข้าไปเจริญพระพุทธมนต์มีโอกาสไปรับสังฆทานของญาติของโยมแล้วก็อวยชัยให้พรให้ญาติให้โยมโยมก็จะได้ร่วมกันกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญกุศลให้กับบรรพชนที่ล่วงลับไปแล้วแล้วเราก็มีโอกาสร่วมกันรับประทานข้าวปลาอาหารเป็นการสมัครสมานสามัคคีปรีดีปรองดองในลูกในหลานในพี่ในน้องร่วมกันนั่นเป็นการทำบุญเป็นกรณีพิเศษนี่คือทำบุญเป็นประจำหลักง่ายๆบุญประจำวัน บุญประจำเดือนบุญประจำปีและบุญกรณีพิเศษนะอันนี้เรียกว่าทำบุญเป็นประจำข้อที่หนึ่งหากว่าใครทำได้ในข้อนี้แล้วโยม อาตมาเชื่อมั่นเหลือเกิน ว่าท่านจะสามารถหาความสุขได้แม้อยู่ในท่ามกลางความทุกข์ ท่านจะสามารถหาความสงบได้แม้อยู่ในท่ามกลางความวุ่นวาย ท่านจะสามารถหาความเยือกเย็นได้แม้อยู่ในท่ามกลางความเร่าร้อน ท่านจะสามารถความสว่างไสวในชีวิตได้แม้อยู่ในท่ามกลางความมืดมิดของโลกและสังคม นี่คือข้อที่หนึ่ง ทำบุญเป็นประจำ ขยับมาถึงข้อที่สองก็คือดำเนินชีวิตอยู่ด้วยปัญญา ปีนี้เป็นปีแห่งปัญญา เราจะดำรงชีวิตอยู่ต้องมีปัญญารู้ ชาวพุทธต้องรู้ พุทธะแปลว่าผู้รู้ พุทธะแปลว่าผู้ตื่น พุทธะแปลว่าผู้เบิกบาน ฉะนั้นเราจะต้องรู้ว่า อะไรเป็นเหตุแห่งความเสื่อม อะไรเป็นเหตุแห่งความเจริญ และก็รู้หลบหลีกเลี่ยงจากสิ่งที่เป็นความเสื่อมของชีวิต ดำเนินชีวิตในทางแห่งความเจริญ เหตุที่จะนำไปสู่ความเสื่อมก็คืออบายมุขทั้งหลาย อย่าทำตัวเป็นเสือเจ้าชู้ตัวเก่ง อย่าทำตัวเป็นนักเลงสุราตัวยง อย่าทำตัวเป็นนักเลงหลงการพนันตัวลือ อย่าไปนับถือคนชั่วเป็นมิตร อย่าคิดไปชนกับอบายมุข เพราะเราจะไปทุกข์ในอบายภูมิ ดื่มน้ำเมาเที่ยวกลางคืนดูการละเล่นเล่นการพนัน คบคนชั่วเป็นมิตรเกียจคร้านการทำงาน อันนี้เป็นหนทางแห่งความเสื่อมเรารู้ และก็มาดำเนินหนทางแห่งความเจริญ ทางที่เราจะเจริญจะก้าวหน้า เราก็จะต้องถ้าต้องการอยากจะมีทรัพย์สินเงินทองมากสมบัติ เราก็จะต้องมีอุอากาสะ ก็คือรู้จักขยันหารักษาดี มีกัลยาณมิตร เลี้ยงชีวิตเหมาะสม นะถ้าเราดำเนินชีวิตอยู่อย่างนี้ เรามองเห็นอย่างนี้ แล้วเราก็ทำ เราดำเนินอย่างนี้ชีวิตของเราก็จะค่อยๆดีขึ้น มีความสุข มีทรัพย์สินเงินทองมากขึ้น และฉะนั้นตรงนี้ก็คืออยู่ด้วยปัญญา รู้เหตุรู้ผลว่าอะไรเป็นเหตุแห่งความเสื่อม อะไรเป็นเหตุแห่งความเจริญ และก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขตัวเอง ให้เลิกละจากสิ่งที่เป็นความเสื่อม และก็ดำเนินชีวิตไปในในทางที่เป็นความเจริญนะอันนี้คือการดำเนินชีวิตอยู่ด้วยปัญญา ประการที่สองเพียรฆ่ากิเลส เพียรฆ่ากิเลสก็คือ เอ่อต้องมีตบะ ตบะท่านแปลว่า ความเพียรสำหรับที่จะกระทำให้กิเลสเร่าร้อน แต่ตรงนี้ท่านสาธุชนญาติโยม ทุกคนที่เกิดมา อยู่บนโลกใบนี้ เราทุกคนมีกิเลสเข้าไปอยู่ในจิตในใจด้วยกันทั้งนั้น เพราะอะไร เพราะว่าเราไม่มีสติปัญญารู้เท่ากิเลส กิเลสมันก็เลยแอบดอดเข้าไปสู่ในจิตใจของเราเสียก่อน และฉะนั้นจิตเดิมอาจจะยังไม่มีกิเลส แต่ว่าเมื่อเราเกิดมาอยู่ในโลกนี้แล้ว กิเลสมันเข้าไปสิงไปสู่อยู่ในใจ จนกระทั่งเราคุ้นชินกับกิเลส ตรงนี้ปราชญ์บัณฑิตท่านกล่าว เป็นคำกลอนสอนจิต ให้เราพิจารณาว่า แม่น้ำคด ส่วนน้ำนั้นไม่คด ไม่แกล้งปดดูให้ดีมีเหตุผล กับใจไม่รามกไม่วกวน แต่กิเลสแสนกลนั่นเหลือคด จิตล้วนๆนั่นเป็นประภัสสร กิเลสจรครอบงำทำยุ่งหมด กิเลสเปรียบ ลำน้ำที่เลี้ยวลด จิตเปรียบน้ำตามกฎไม่คดงอ อันจิตว่างมีได้ในกายวุ่น ในน้ำขุ่นมีน้ำใสไม่หลอกหนอ ในสงสารมีนิพพานอยู่มากพอ แต่ละข้องวยงงชวนสงกา พระตรัสให้ตัดป่าอย่าตัดไม้ ไม่เข้าใจตัดได้กระไรนา รู้แยกน้ำจากน้ำตามว่ามา จึงนับว่าผู้ฉลาดสามารถเอ่ย อันนี้ทำให้เรามองเห็นระหว่างจิตใจ กายวาจากับกิเลสนั้นคนละอัน จิตเดิมนั้นประภัสสร ก็คือสะอาดอยู่ก่อน แต่กิเลสเป็นอาคันตุกะจรเข้ามาสิงมาสู่อยู่ในใจจนเกิดความคุ้นเคยในกิเลส และฉะนั้นตรงนี้ท่านสาธุชนญาติโยม เราต้องใช้ตบะเป็นเครื่อง แผดเผากิเลสให้เร่าร้อน ไอ้ความรู้สึกคุ้นชินอยู่ในจิตในใจของเราเนี่ย ไอ้ความโลภก็ดี ความโกรธก็ดี ความหลง ความอิจฉา ความริษยา ความเกียจคร้าน หรือความมักมากในกาม ไอ้สิ่งเหล่านี้เราจะต้องอาศัย ความเพียร ก็คือไม่ตามใจกิเลสนั่นเอง กิเลสเมื่อมันอยู่ในใจเมื่อเราจะทำนั้นมันจะดิ้นรน ท่านบอกว่าจิตมันคุ้นชินเหมือนกับเสือที่อยู่ในป่า เหมือนปลาที่มันอยู่ในน้ำ สัตว์ป่าพอเวลาเราเอามาไว้ใส่เลี้ยงไว้ในบ้านมันจะทุรนทุราย มันจะดิ้นหาทางที่จะเข้าป่า คล้ายๆกันกับนก เราเอามาใส่กรงขัง มันจะพยายามเอาหัวเยียงช่องนั้นช่องนี้มันจะออกให้ได้ เสือก็เหมือนกัน ปลาพอเราจับขึ้นมาบนน้ำมันก็จะกระเสือกกระสนทุรนทุรายกลับไป จิตใจที่ถูกกิเลสครอบงำมันก็จะดิ้นรนเร่าร้อนเหมือนกัน ฉะนั้นตรงนี้ถ้าเราอยากเอามันออกไปจากจิตใจของเราก็ต้องอย่าตามใจกิเลส เหมือนกันที่เราจะเอาคนออกจากบ้าน เราก็จะไปตามใจ นางห้างร้านบริษัทก็เหมือนกันเจ้าคนออกเขาก็ไม่ตามใจ อยากกินเขาไม่ให้กินอยากนอนก็ไม่ให้นอนอยากได้เงินเขาไม่ให้เงินตัดน้ำตัดไฟในที่สุดคนมันก็เร่าร้อนมันก็อยู่ไม่ได้ กิเลสก็เหมือนกันอย่าไปตามใจกิเลสอยากไปดูหนังเราก็ไม่ไปอยากสูบบุหรี่เราก็ไม่สูบกินเหล้าเราก็ไม่กินอยากเข้าบ่อนเข้าบาร์เราก็ไม่เข้าไปตามกิเลสมันก็จะเกิดความต่อสู้เกิดความเร่าร้อนและในที่สุดมันก็จะพ่ายแพ้ไปเองดังนั้นขอให้เรามีสติรู้อยู่เราก็จะค่อยๆขัดเกลาในทางพระพุทธศาสนาพระศาสดาทรงสอนเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องธุดงค์ ธุดงค์ก็คือการขัดเกลานั่นเอง อย่างพระเจ้าประสงค์ธุดงค์มีอยู่สิบสามข้อเกี่ยวกับเรื่องเสื้อผ้าสองข้อเรื่องการกินห้าข้อเรื่องที่อยู่อาศัยห้าข้อและก็เกี่ยวกับเรื่องความเพียรหนึ่งข้อ อย่างพระเจ้าประสงค์ที่ทรงธุดงคคุณหนึ่งท่านชักผ้าบังสุกุลเป็นวัตรสองนุ่งห่มผ้าสามผืนเป็นวัตรผ้าบังสุกุลก็คือผ้าที่มันอยู่ในป่าเปื้อนปุโพโลหิตนะอันนี้ก็คือไปเอาสิ่งที่ไม่มีเจ้าของแล้วเนี่ยเอามาเย็บปักถักร้อยทำเป็นจีวรนุ่งห่มแล้วก็นุ่งห่มเพียงสามผืน